กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับแล้วก็ช่อง nutserx ด้วยนะครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะผมจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรม Cabal นั่นเองนะครับกับกิจกรรม หกจุดหก ที่จะหมดภายใน สอง วันนะครับ ก็มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวเราไปรับชมกัน ก่อนอื่นขอฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับใครอยากเติมเกมมือถือราคาถูก ติดต่อไปที่ร้านสเตราโกพัทได้นะครับ แล้วก็ใครเนาะที่อยากทำการเปิดบอทนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือหรือเปิดคอมทิ้งไว้ สามารถที่จะใช้บริการเช่า ยู จี Phone ได้นะครับ ยู จี Phone คืออะไรไปดูกัน ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับ และสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับ ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับ หรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับ หรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะ หรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับ และที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับ สามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับ ใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรม หกจุดหก ที่ผ่านมานะครับ มีอะไรน่าสนใจมีอะไรน่าซื้อบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวจะมาซื้อแพ็คให้ดูด้วยนะครับว่ามันคุ้มมากน้อยแค่ไหนนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับไปดูหน้าเว็บไซต์ Cabal Infinite Combo กันเลยสำหรับในส่วนของกิจกรรม หกจุดหก โปรเด็ดต้องโดนนะครับ เติมแก่งให้สุดแล้วรวยให้มันนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ก็เพิ่งมาวันที่ หก ที่ผ่านมานะครับ ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วแหละนะครับสำหรับในส่วนของแพ็คนะครับที่มีให้เราซื้อเนาะแพ็คจำกัดเวลาแพ็คแรกที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นก็คือในส่วนของแพ็คของขวัญหนึ่งขวบนั่นเองนะครับหรือว่าครบรอบ หนึ่ง ปีนั่นแหละนะครับราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ wallet point นั่นเองนะครับหรือว่าราคา หนึ่งพัน บาทนะครับก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับได้รับในส่วนของ Left Gem นะครับประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็ตีสักหมื่นหนึ่งอะนะครับแล้วก็ Arc Gem อยู่ที่ สองร้อย นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ หก นะครับแล้วก็สิ้นสุดวันที่ สิบหก มิถุนายนนั่นเองนะครับสามารถซื้อได้ทั้งหมดนะครับ ห้า ครั้งนั่นเองนะครับต่อ หนึ่ง ไอ ดี เนาะและนี่ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดไอเทมที่ได้รับจากแพ็คนี้นั่นเองนะประหยัดไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ อย่างแรกนะครับ Force Gem Package นะครับได้รับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น Force Gem นะครับและก็นี่เลยนะครับ Extreme Core Level เจ็ด นะครับ หนึ่ง อันนะครับผูกมัด ไอ ดี นะครับแล้วก็จะได้เป็นในส่วนของพวก Pet Kit นะครับ Option ห้า ดี วาย นะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของพวก Blessing อี พี แล้วก็ ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี เอ เอ็กซ์ พี นะครับ Force Wing Pet เอ็กซ์ พี แล้วก็ Drop Rate นะครับได้ทั้งหมด เจ็ด วันอย่างละหนึ่งนะครับก็ถือว่าดีมากนะใครที่แบบมีงบประมาณเยอะก็สามารถซื้อได้นะครับทั้งหมดก็ประมาณสักตีสักห้าพันนะครับเพราะว่ามันซื้อได้ห้าครั้งใช่ไหมครับแล้วก็เอา Extreme Core Level เจ็ดนะครับมาทำการตีบวก อี เอ็กซ์ ได้นั่นเองครับ แล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Chaos Seal Stone นะครับราคา สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point นั่นเองนะครับหรือว่า สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ก็ได้รับในส่วนของ Chaos Seal Stone ไปเลย สามารถแลกเปลี่ยนได้นะครับแพ็กเกจนี้ แล้วก็ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ Pet Sleeping Kit นั่นเองนะครับ Converter เนาะก็แพ็คนี้นะครับสามร้อยเก้าสิบ แพ็คนี้นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point หรือว่า สามสิบ หรือว่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับก็ได้รับในส่วนของ Left Gem นะครับ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ Arc Gem สี่สิบ นั่นเองนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นในส่วนของของรางวัลที่ได้นั่นเองนะครับกับ Pet Sleeping Kit นั่นเอง ถัดมาจะเป็นในส่วนของ Pet Sleeping Kit นะครับเหมือนกันเลยเนาะแต่ว่าราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ Wallet Point หรือว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับ Left Gem นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ Arc Gem แปดสิบ นะครับ และนี่ก็จะเป็นในส่วนของของรางวัลที่ได้นั่นเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ Pet Safety Kit นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ ดี วาย Seal Stone และถัดมานะครับ จะมีในส่วนของหัวข้อแพ็กสุ่มใบดัน วี สิบ นะครับ สองร้อย Left Gem นะครับ สามารถซื้อแบบไม่จำกัดได้นี่เลย ก็จะเป็นในส่วนของการสุ่ม dungeon นะครับ ระยะเวลาถาวรเนาะ สามารถสุ่มกันได้ ราคาอยู่ที่ สองร้อย Left Gem นั่นเองนะครับ แล้วก็มีในส่วนของนี่เลยนะครับ แพ็กเกจอีกมากมายในส่วนของหัวข้อ Left Gem นะ นี่นะครับ มีแพ็กเกจ Extreme Core ด้วยนะครับ สองถึงห้า นั่นเอง ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของอาบังแบบ หนึ่งพัน นะครับ จะเป็นในส่วนของพวกแพ็ก อี เอ็กซ์ พี นะครับ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวันอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดกดใช้นะ จะเป็นแค่ หนึ่ง วันนะ แต่ระยะเวลานะครับอยู่ที่ เจ็ด วันนะครับ ตู้เสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ ก็ สองหมื่น Left Gem นะครับ นี่จะเป็นกล่องสุ่มตามนี้นั่นเองนะครับถาวรนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของแพ็กเกจต่างๆ กับหัวข้อโปร หกจุดหก นั่นเองสำหรับตัวผมเองแล้วนะครับ ผมว่าที่คุ้มที่สุดก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากแพ็คของขวัญหนึ่งขวบนั่นเองนะครับ อันนี้ถือว่าคุ้มที่สุดแล้วแหละนะครับ เพราะว่าได้ Extreme Core Level เจ็ด ถาวรเลยนะครับ แล้วก็ได้รับพวกของพวกนี้ด้วยครบถ้วนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะซื้อสักหนึ่งอันนะครับ หรือไม่อาจจะเป็น ห้า อันก็ได้อะเดี๋ยวผมกดให้ดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับเงินที่ผมได้เติมไปนะครับ ก็จะมีประมาณ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด wallet point นะครับ ก็ตีเป็นเงินประมาณสัก ห้าพัน กว่าบาทนิดๆนะครับ ก็ผมว่าจะซื้อแพ็คนี้นะครับ เห็นไหมระยะเวลาอยู่ที่ สอง วันกว่านะครับ ก็ซื้อได้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครับ อ่ะผมซื้อไปเลยแล้วกันนะครับ ห้า อันครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ราคา Force Gem ที่ผมจะได้ก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าแสนห้าหมื่น ประมาณนั้นครับ ก็ถือว่าคุ้มเนาะ แล้วก็ตามนี้เลย ก็ถือว่าคุ้มมากๆ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่า เออ อยากจะได้อันนั้นอันนี้นะ ก็ลองมาดูก่อนได้ เผื่อแบบอยากได้ฟอสอยากได้ Force Gem นะครับ แล้วถ้าเกิดแบบอยากได้โบนัสเพิ่มเห็นไหมมันเพิ่ม เจ็ดหมื่นห้าพัน เลย แต่เมื่อกี้มันได้แค่ ห้าแสนห้าหมื่น นะครับ อันนี้ได้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ก็ถือว่า แตกต่างกันแต่ว่าจำกัดเวลาจะได้ของแถมเยอะกว่าอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ร้านค้าโบนัสอันนี้ก็เรามาดูกันได้ว่าถ้าเกิดอยากได้อะไรนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยห้าพันนะครับ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการซื้อแพ็คจำกัดเวลาให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับของขวัญหนึ่งขวบซื้อไปเลยนะครับห้าแพ็ค โอเค ราคา สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ wallet point นะครับ ปึ้ง เรียบร้อยครับ แล้วก็ร้านค้าโบนัสนะครับ ผมจะ มาทำการซื้อแพ็คไดโน่นะครับ เพราะว่าอยากได้เลฟอยากได้ฟอร์เจมนะครับ ห้าพัน ซื้อ เพราะว่าเลฟเจมผมมีเยอะนะครับ แล้วก็มาหาดูพวก นี่เลยแล้วกันนะครับ ไปสุ่มใช่ไหม มันได้ของดีไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า ได้ชุดนี้ แล้วก็มีสุ่มใบดำ บี สิบ ด้วยนะครับอันนี้ กดไปเลย ทั้งหมด ห้าสิบ ได้มันได้สองร้อยใช่ไหมผมกดห้าสิบแล้วกันนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่น F Gem ไป โอเคครับห้าสิบใบดัน แล้วก็มาดูเซเซเลียวนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ น่าสนใจเท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับ ว่าผมจะได้อะไรบ้างสำหรับในส่วนของแพ็กเกจที่พูดไปต้นคลิปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราทำการซื้อของนะครับ ในส่วนของกิจกรรม หกจุดหก ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ผลประกอบการกันหน่อยแล้วกันนะครับ นี่ใบดัน ห้าสิบ นะครับ เบิ่มๆ แล้วก็เงินอีกนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของแพ็คไดโนหรือว่าไดโนเสาร์นะ อ่ะ กดรับไปได้มา ห้าพัน นะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของแพ็คที่ผมซื้อมา อ่ะ อันนี้จะเป็นแพ็ค ที่เราซื้อมาทั้งหมด ห้า อันนะครับ แล้วก็ นี่เลยนะครับ Extreme Core Level เจ็ด นะครับ เดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งจะเป็นการตีบวก Extreme Core แล้วกันนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามีเงินอยู่ประมาณ ห้าแสน กว่านะครับ ก็ได้ประมาณนี้แหละ แล้วก็ได้ของแถมในจดหมายเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใครที่จะจัดแพ็คนี้ก็แนะนำนะ คุ้มนะครับ ที่คุ้มที่สุดก็คือเนี่ยได้เนี่ยนะครับ อี เอ็กซ์ พี พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่ง อี เอ็กซ์ พี พันเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าเกิดเราซื้อก็บอกได้เลยนะครับว่ามันแพงนะครับ แล้วก็มีมากสูงสุดมีแค่ ห้าร้อย เท่านั้นเองนะครับ ใครที่แบบจะทำการ boost Overlord อะไรเงี้ยก็สามารถที่จะมาทำการซื้อตรงนี้ได้นะ แล้วก็ใช้ในส่วนของคูณพันอีกทีหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ผมnutserxต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวีดัตบอกได้เลยว่าจุกๆนะครับ ห้าแสนเบาๆนะครับ สวัสดีครับ